คุณผู้ชมคะในเรื่องของคดีการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่จะต้องพิจารณากันนะคะว่าเข้าข่ายล้มล้างระบอบการปกครองหรือไม่เรื่องนี้ทั้งผู้ร้องและผู้ถูกร้องจะต้องเข้าดำเนินการให้การต่อศาลรัฐธรรมนูญนะคะซึ่งศาลนัดไต่สวนพยานทั้งสองฝ่ายแล้วในวันที่ห้าและหกกรกฎาคมนี้ค่ะเรื่องนี้คุณวราวิชิมณีได้คุยกับคุณโภคินพลกุลนะคะหนึ่งในพยานฝ่ายผู้ถูกร้องคุณโภคินเป็นทั้งอดีตรองนายกรัฐมนตรีอดีตประธานรัฐสภาและสมาชิกบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดที่เพิ่งจะพ้นโทษทางการเมืองนะคะคุณโภคินให้ความเห็นในประเด็นเรื่องนี้อย่างไรติดตามจากการสัมภาษณ์ค่ะ
คุณโภคินเป็นพยานฝ่ายผู้ถูกร้องแน่นอนว่าจะต้องยืนยันกับศาลว่าศาลไม่มีอำนาจ ที่จะพิจารณาตามมาตรา หกสิบแปด ใช่ไหมครับแต่ว่าขณะเดียวกันก็มีนักวิชาการบางส่วนบอกว่าศาลอาจจะมีอำนาจตีความอย่างกว้างก็ได้ตรงนี้จะชี้แจงยังไงฮะ
ผมได้ทำเอกสารส่งไปส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับแต่ผมจะชี้แจงนะประเด็นมันก็ง่ายๆเท่านั้นเองว่ามาตรา หกสิบแปด เนี่ย ไม่พูดถึงประเด็นอื่นนะเอาเนื้อหาก่อนว่าที่จะมาสู่ศาลได้เนี่ยนะครับก็คือหนึ่งมีการใช้สิทธิเสรีภาพไปในทางที่จะล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนี่ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อให้เกิดการได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองโดยไม่เป็นไปตามวิธีทางรัฐธรรมนูญ นี่คือข้อกฎหมาย ก็มาดูข้อเท็จจริงขณะนี้ว่าเกิดอะไรขึ้น มาตรา สองเก้าหนึ่ง ซึ่งบัญญัติว่าด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยบอกว่าการแก้ไขเนี่ยมันเริ่มที่จะต้องยกร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมา คนจะยกร่างได้ขณะนี้มีสี่กลุ่มหนึ่งคือคณะรัฐมนตรี สองคือสสหนึ่งในห้า สามคือสสบวกสวหนึ่งในห้า สี่คือประชาชน ห้าหมื่น คนเข้าชื่อ ถูกไหมครับ ก็ปรากฏว่าที่เขาทำไปขณะนี้จนถึงวาระสองเนี่ย ก็คือเพิ่มอีกกลุ่มคือที่เรียกว่าสภาร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาคือสสร ข้อเท็จจริงจบมีแค่นี้เอง ถูกไหมครับและรัฐธรรมนูญสองเก้าหนึ่งเอง ตัวบทปัจจุบันเนี่ยก็ห้ามแก้ในสองเรื่องไม่ว่าใครก็ตามจะเป็นคณะรัฐมนตรีจะเป็น ห้ามยื่นญัตติที่แก้ไขเรื่องรูปแบบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยกับรูปของรัฐ แน่นอนถ้าคุณยื่นเข้ามาคงมีความผิดทางอาญาก็ต้องดูกันต่อไป เช่นเดียวกันเขาก็ไปเขียนห้ามสสรไว้อีกถึงไม่ห้ามก็สองอันนี้มันห้ามอยู่แล้วเขาเขียนเสริมไปอีกก็ห้ามสองเรื่องแล้วบวกห้ามแก้หมวดพระมหากษัตริย์ ถูกไหมครับ ทั้งหมดข้อเท็จจริงตอนนี้มีแค่นี้ ถามว่าข้อเท็จจริงแค่นี้เนี่ย มันเป็นการล้มล้างการปกครองหรือยังฮะ
ถ้ามีข้อโต้แย้งว่าทำไมไม่แก้เป็นรายมาตราทำไมจะต้องมีสสรออกเป็นคนทำร่าง มันจะหมายถึงการไม่ได้ใช้อำนาจผ่านรัฐสภาหรือเปล่า
มาตราสองเก้าหนึ่งในปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ได้ห้ามแก้ทั้งฉบับ เขาห้ามแก้อยู่สองเรื่อง คุณไปตีความได้ไงว่าเขาห้ามแก้ทั้งฉบับเอาเอาอะไรมาอธิบายฮะแล้วเขาเขียนอย่างนี้มาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ตั้งแต่มีรัฐธรรมนูญมาเขาเขียนอย่างเงี้ย ก็แปลว่าทุกฉบับที่เคยแก้ทั้งฉบับมาผิดหมดอะ แล้วคุณจะมาอ้างว่าเจตนารมณ์ตอนสสรไม่ใช่สสรสภาร่างของปีสี่เก้าเนี่ยนะที่มาเป็นรัฐธรรมนูญปีห้าสิบเนี่ย ต้องการห้ามแก้ทั้งฉบับ มันอยู่ตรงไหนผมไม่เข้าใจแล้วสมมติมีพูดกันจริงแต่ไม่เขียนเอาไว้ว่าห้ามแก้เนี่ยไปตีความอย่างนั้นไม่ได้นะถ้ากฎหมายบอกห้ามทำอย่างนู้นอย่างนี้เราบอกไปดูเจตนารมณ์ว่าจริงๆแล้วทำได้เขาถึงแม้เขาจะบอกว่า ห้ามทำก็ทำได้หรือไปดูเจตนารมณ์บอกเขาไม่ห้ามทำบอกแต่เขาห้าม กฎหมายมันก็ไม่มีตัวตนแล้ว กลายเป็นว่าไปดูว่าเขาเถียงกันว่าอะไรแล้วเอาตามที่เขาเถียงดีกว่าอย่าเอาตัวบทที่เขียนชัดดีกว่ามีเหรอฮะที่เขาตีความกฎหมายอย่างเงี้ยตัวหนังสือเขียนชัดบอกไม่เอาจะเอาตามที่เขาคุยกันเขาพูดกันเขาร่างกัน
หมายความว่าเจตนารมณ์ถ้าสสรห้าสิบ
ที่ มันตัวหนังสือมันตัวหนังสือมันไม่ชัดว่าเป็นอย่างไรจึงหนึ่งวิธีการก็คือไปค้นดูเจตนารมณ์สอง คิดว่าตัวกฎหมายมีเจตนารมณ์ด้วยตัวมันเองมันจะเป็นอย่างไรสามอาจจะมีวิธีการอื่นๆอีกแล้วแต่หลักการตีความของแต่ละระบบกฎหมาย แต่เอาว่าหลักสามัญสำนึกเนี่ย ถ้ากฎหมายเขียนชัดแล้ว ว่าไม่ได้ห้ามแก้ทั้งฉบับคุณจะไปตีความว่าห้ามแก้ทั้งฉบับได้ไหม
จะมีความมั่นใจอะไรที่จะมากกว่าการที่ระบุไว้ว่าอาจจะไม่แก้หมวดนั้นหมวดนี้มีอะไรที่มันจะทำให้ส่วนที่เขาไม่เห็นด้วยเนี่ย
ผมถามผมถามว่าในอดีตเนี่ยเขาก็เขียนแค่นี้ งั้นทุกครั้งก็ต้องมาสงสัยอย่างนี้ใช่ไหมว่ามันจะเกินเลยแล้วเวลาเขายึดอำนาจเขาล้มหมดเลยนะ เขาล้มหมด แต่บอกว่าชอบทำได้ นิรโทษกรรมตัวเองก็ได้ บอกว่าประกาศคำสั่งคณะรัฐประหารเนี่ยอย่างมาตราศูนย์เก้าบอกว่าให้ชอบโดยกฎหมายชอบรัฐธรรมนูญหมดขณะเดียวกันบอกว่ากฎหมายขัดรัฐธรรมนูญไม่ได้แต่ถ้าเป็นกฎหมายของคณะรัฐประหารขัดได้หมด อย่างนี้ทำไมไม่คิดแก้ฮะ ทำไมไม่คิดต่อสู้
คุณโภคินประเมินสถานการณ์ยังไงถ้า ผลคำวินิจฉัยออกมาอาจจะเป็นผลลบกับรัฐบาลหรือว่าพรรคเพื่อไทยครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยผมไม่เชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นนะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยผมว่าสถาบันศาลก็โดยเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญก็ คงต้องตอบสังคมมากมายแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น ความรู้สึกของประชาชนที่รู้สึกว่าระบบนิติธรรมมันไม่มีหรือมันสองมาตรฐานยิ่งถูกตอกย้ำอย่างอย่างมหาศาลเลย
แล้วรัฐบาลจะอยู่ได้ไหมครับถ้ามันถึงจุดนั้น
รัฐบาลอยู่ได้ไหมนะสังคมจะอยู่ได้หรือเปล่านะมันผมว่าตรงนั้นน่าน่ามองมากกว่าประเทศจะอยู่ได้หรือเปล่า คือถ้าผิดเพี้ยนในขนาดนี้แล้วเนี่ยมันก็ไปกันใหญ่ เอาเรื่องที่มันชัดๆไปสิฮะว่าอันเนี้ยข้อเท็จจริงมันยุติแล้วมันไม่ใช่มันผิดข้อกฎหมายอย่างนี้อธิบายได้ชัดเจน หรือแม้แต่การรับเรื่องเนี่ย ตัวบทมันก็เขียนชัดเจนนะครับว่าให้ไปร้องอัยการเพื่อตรวจสอบแล้วก็ยื่นศาลรัฐธรรมนูญต่อไป ถามว่าคนร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องการให้ยื่นสองทางใช่ไหม ยื่นสองทางเนี่ยไปพร้อมๆกันหรือหรือจะไหนก่อนไหนหลังก็ได้เนี่ยนะฮะ ผลมันจะยิ่งพิลึกกึกกือใช่ป่ะครับ คนร่างรัฐธรรมนูญนี่จะ ไร้สติปัญญาขนาดขนาดให้เป็นอย่างนั้นเหรอผมว่าไม่ใช่แล้วพอไปดูเจตนารมณ์ชัดเจนตั้งแต่ปีสี่สิบจนถึงฉบับนี้ก็คือต้องยื่นผ่านอัยการเท่านั้น ศาลรัฐธรรมนูญเองวินิจฉัยในปีสี่เก้าต้องยื่นผ่านอัยการเท่านั้น